Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
สวัสดีครับ ในงาน Motor Expo ปี 2025 เนี่ย มีรถอยู่คันหนึ่งครับ ที่กลายเป็น Talk of the Town เลย ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันสวยนะครับ แต่เป็นป้ายราคาที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดมอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ารถที่แพงที่สุดในงานคันนี้เนี่ย มันมีอะไรดี
25ล้าน5แสนบาทครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด นี่คือราคาเริ่มต้นของ Porsche 911 Spirit 70 ซึ่งตัวเลขขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้มันคว้าตำแหน่งรถที่แพงที่สุดในงานปีนี้ไปแบบสบายๆเลยครับ
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้รถคันนี้มันมีมูลค่าสูงขนาดนี้ เรามาลองไล่เลียงกันดูครับว่ารายละเอียดที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันจะสมราคาค่าตัวของมันหรือเปล่า เรื่องราวของรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกเลยครับ ซึ่งมันคือการคารวะให้กับยุค 70 เป็นยุคที่มีสไตล์ มีสีสันที่จัดจ้าน แล้วก็มีเอกลักษณ์แบบสุด
อย่างแรกเลยที่เห็นแล้วสะดุดตาสุดๆ ก็คือการเลือกใช้สีเนี่ยแหละครับ ตัวถังหลักเนี่ยเป็นสีเขียว olive ที่ชื่อว่า OliveNeo ซึ่งเป็นสีพิเศษที่มีให้เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น แล้วก็มาตัดกับสีเทาอมทองที่เรียกว่า Bronzite Grey Gold โอ้โห มันให้ความรู้สึกที่ทั้งหรูทั้งคลาสสิกไปพร้อม ๆ กันเลย เป็นคู่สีที่แบบแค่มองก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา แต่ความสุดยอดมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ สิ่งที่ทำให้รถคันนี้มันพิเศษขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะฮะ ก็คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ ที่ตั้งใจใส่มาเพื่อเชื่อมโยงกลับไปหาประวัติศาสตร์ของ Porsche ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข 70 ในวงกลมตรงประตู ตาสัญลักษณ์ที่ใช้ดีไซน์ดั้งเดิมแบบปี 1933 หรือแม้กระทั่งล้อลายฟุกชในตำนานที่ถูกเอามาตีความใหม่ คือทุกอย่างมันถูกคิดมาอย่างดีจริงๆครับ เพื่อเอาใจแฟนพันธุ์แท้โดยเฉพาะเลย
เอาละครับ ทีนี้เราลองเข้ามาดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่า บรรยากาศความเรโทรที่เห็นจากข้างนอกเนี่ย พอเข้ามาข้างในแล้วมันจะถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหน
ผู้ออกแบบเขาให้คำนิยามไว้เลยครับว่าอยากจะสร้างบรรยากาศของไนท์คลับยุค 70 ขึ้นมาในห้องโดยสาร ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่าง ความหรูหรา ความสนุก แล้วก็ความเท่ในแบบคลาสสิก มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ แน่ๆ
และความใส่ใจในรายละเอียดที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาแบบชัดเจนสุดๆ ผ่านลายผ้าตัวนี้เลยครับ เขาเรียกว่าลายพาชา มันเป็นลายตารางหมากรุกสีดำสลับเขียวโอลิฟ เป็นการหยิบเอาดีไซน์คลาสสิกในยุค 70 กลับมาตีความใหม่ให้ดูโมเดิร์นขึ้น แต่ยังคงจิตวิญญาณเดิมเอาไว้แบบเป๊ะๆเลยครับ เรียกได้ว่าทุกตารางนิ้วในห้องโดยสารเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อพาเราย้อนเวลากลับไปจริง ๆ ครับ ทั้งลายพาชาที่เราจะเจอบนเบาะนั่ง แผงประตู หรือแม้กระทั่งช่องเก็บของ ยังไม่พอนะครับ หน้าปัดก็ยังเป็นดิจิตอลที่ใช้โทนสีเขียวขาว ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจาก 911 รุ่นคลาสสิก แถมยังมีตัวอักษร Spirit 70 ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษอีกด้วย แม้ว่าดีไซน์ภายนอกภายในจะมองย้อนกลับไปในอดีตสักขนาดนั้นนะครับ แต่เทคโนโลยีที่อยู่ใต้ฝากระโปรงเนี่ยต้องบอกว่าพุ่งตรงไปสู่อนาคตแบบเต็มกำลังเลยแหละครับ
หัวใจของมันก็คือการผสมผสานเครื่องยนต์ 6 สูบนอนในตำนาน เข้ากับระบบไฮบริดแบบใหม่ที่เรียกว่า T-Hybrid ครับ และผลลัพธ์ที่ได้น่ะเด้อครับ พละกำลังมหาศาลถึง 534 แรงม้า กับแรงบิดอีก 610 นิวตันเมตร ทั้งหมดนี่ส่งผ่านเกียร์ PDK 8 สปีดที่ขึ้นชื่อเรื่องความไวและความฉลาดของมันอยู่แล้ว
ทีนี้จุดเด่นสำคัญของระบบ T-Hybrid เนี่ยมันก็คือเทอร์โบชาร์เจอร์ไฟฟ้าครับ คือมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหา turbo lag หรืออาการรอรอบที่คนขับรถเทอร์โบทั่วไปจะรู้สึกรำคาญกันดีทำให้คันเร่งของรถคันนี้เนี่ยมันตอบสนองได้แบบทันทีทันใด กดเป็นมาเหมือนขับรถที่ไม่มีเทอร์โบเลยครับ แต่ได้พละกำลังที่เหนือกว่าไปอีกขั้น
เราได้เห็นทั้งงานศิลป์บนตัวถังแล้วก็เทคโนโลยีสุดล้ำกันไปแล้วนะครับ แต่มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้รถคันนี้ราคาสูงลิบลิ่วขนาดนี้ นั่นก็คือความ Exclusive ของมันนั่นเองครับ
และนี่คือเหตุผลหลักเลยครับ การที่มันถูกผลิตขึ้นมาในจำนวนจำกัดมาก ๆ แค่ 1,500 คันทั่วโลกเท่านั้น นี่คือปัจจัยสำคัญที่ผลักดันมูลค่าของมันให้พุ่งสูงขึ้นไปอีกทำให้มันกลายเป็นของสะสมที่ล้ำค่าไปโดยปริยายตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวเลยครับ
คือเจ้า Spirit 70 เนี่ยมันไม่ใช่รถรุ่นพิเศษที่อยู่ดีๆ ก็ทำขึ้นมานะครับ แต่มันเป็นรุ่นล่าสุดในซีรีส์ที่ทรงคุณค่ามากๆ อย่าง Heritage Design Series ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรุ่น Targa 4S ในปี 2020 แล้วก็ 911 Sport Classic ในปี 2022 ที่สร้างตำนานเอาไว้แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นของที่นักสะสมทั่วโลกต้องการเลยแหละครับ
และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันก็พาเราวนกลับมาที่คำถามตั้งต้น ที่ตัวเลข 25.5 ล้านบาทมันทิ้งเอาไว้ ว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่มันคือรถยนต์ หรือมันคืองานศิลปะเคลื่อนที่กันแน่ แต่ไม่ว่าคำตอบสุดท้ายจะเป็นอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือรถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตำนานครับ ไม่ต้องสงสัยเลย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, you can still go. Go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.